พอดีลูกชายซึ่งเป็นทหารอยู่ในค่ายแห่งหนึ่งอยู่ต่างจังหวัด ก็ลาพักร้อนกลับมาบ้านนะมาคืนแรกก็หลับนอนกับเมียก็ปกติจุอ้ากันแต่เมียคนนี้เป็นคนเก่งเรื่องจุอ้าครับพี่น้องคือผัวมาก็ปกติจุอ้าได้ผัวต้องการหนึ่งโบกก็จัดให้หนึ่งโบกผัวต้องการสองก็จัดสองได้บ่มีหิพี่น้อง ไม่มีหิจะกี่ครั้งก็ไม่เคยบ่นครับเพราะอีนางนี่มักเรื่องนี้อยู่แล้ว <laughs> ผัวก็เลยไม่ได้สงสัยอะไรในคืนที่กลับมาวันแรกก็ปฏิบัติภารกิจเหมือนเดิมครับ แต่เวลานั่งกินข้าวครับเพราะกินข้าวกันสิกิน3คนเลยพี่น้องมีปู่มีลูกชายแล้วก็มีลูกสะใภ้แล้วก็ผิดสังเกตว่าเมียตัวเองเนี่ย จะตักข้าวให้พ่อปู่บ่อยๆแบบมีหยังแซ่บก็พ่อกินเยอะๆนะ ลูกไส้ก็ซ่อมพอเจ้าของว่าเอ๊ะเปียงเมียเจ้าของคือเอาใจพ่อเจ้าของดีขึ้นก็เริ่มผิดสังเกตนะก็ซ้อมอยู่เหมือนกันนะครับ พ่อเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยสนใจลูกสะใภ้เท่าไหร่ในสายตาของลูกแต่หลังๆมานี่รู้สึกว่าไปตลาดยังมากกะหิวอันตอนแอนแตนได้ก๋วยเตี๋ยวมากกะ เอามาฝากลูกสะใภ้ ลูกชายก็เลยสีแปลกๆไว้ มันเป็นจังใด และทีนี้ เวลาเผลอเห็นพ่อกับเมียตัวเองหยอกกัน เข้าไปในครัวก็หยอกกันเป็นส่งสีสนิทสนมแบบมันผิดปกติแต่ก็มองเมียมองพ่อในแง่ดีว่าดีแล้วล่ะเพื่อนถือกันมันดีแล้ว แต่พอนานเข้านานเข้ามันก็ผิดสังเกตเนาะ ทีนี้พอดึกดึกดื่นดื่น สังเกตว่าเมียนี่ลุกไปเงี่ยวดูพี่น้อง เมียนี่ไหมเดี๋ยวก็ปวดฉี่ เดี๋ยวก็บอกนอนไม่หลับ อะไรประมาณเนี้ย บางทีก็รู้สึกว่าหายไป10 นาที20 นาที30 นาที ผัวก็หลับหลับตื่นตื่น ค่ำมาค่ำชิ่งเมียก็เห็นแต่ผ้าห่มไปใส่วะ แต่ก็ไม่คิดอะไรมากผัวก็หลับต่อ สงสัยเขาไปหาน้ำไหมหาน้ำมากินหรือเขาอาจจะนอนไม่หลับเขาจะไปเดินที่หน้าบ้านหรือยังไงก็ ผัวก็ยังมองเมียในแง่ดีก็ไม่คิดว่า เมียตัวเองจะหลอยเข้าไปห้องพ่อปู่นะ <laughs> แต่ก็จับไม่ได้คาหนังคาเขาสักทีหนึ่งแต่ว่าสงสัยแล้วว่าเมียเราหายไป20 นาที30 นาทีดึกดึกดื่นดื่นนี่ไปอะไร จริงๆเราเขาไปห้องนอนปูเขาไปจุอากันครับพี่น้อง คนมันเคยกันแล้วไงมันหาจังหวะที่ผัวหลับ แล้วก็ไปหลอยพ่อปู่ แล้วก็รีบกลับมานอนกับผัวครับพี่น้องเป็นเสด็จ ลอยไปลอยมาลอยมาลอยไป จนผัวก็เริ่มรู้สึกระแคะระคายแล้วว่า มันไม่ใช่ระหว่างพ่อปู่กับลูกสะใภ้โดยทั่วไปแล้ว ที่จับผิดเมียบัดนี้ พอตอนนี้ก็อยู่บ้านได้7 วันแล้ว อีกหน่อยก็จะได้กลับไปกรมไปกองละ เราเป็นผู้กองเด้ร้อยเอก เราที่จับเมียเราให้ได้ว่ามีหยังกับพ่อปู่บ่ได้บัดนี้เราสงสัยแล้ว พอตอนเย็นปั๊บ ก็เลย บอกเมียว่าที่รัก พอดี เพื่อนฉันเขาโทรมา ว่าเขาจะ birthday ที่รักจะไปด้วยไหม อีนางนี่มันยิ้มในใจแล้วดิ ว่ามันสิได้อยู่กับพ่อปู่2 ต่อ 2แบบที่ไม่มีผัว ตอนนี้พูดก็พูดครับ ลูกสะใภ้กำลังติดใจ เรื่องรถสวาทพ่อปู่ มากกว่าผัวตัวเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นของใหม่ <laughs> ถึงจะอายุ50 กว่าแล้วนะพ่อปู่ ใกล้จะปลดเกษียณแล้วพ่อปู่เป็นคู่แต่แข็งแรงเนี่ยเราเป็นคนแข็งแรง แต่ช่วงนี้ก็อย่างว่าละวัวเคยขามาเคยขี่ มันไม่ต่อกันโยมันก็เลยบ่ทันได้เบื่อกันเทีย แต่ผัวนี่เฮ็ดกันมาหลายปีแล้วของตายผัวนี่เฮ็ดย่ำใดก็ได้ <laughs> ก็เลยว่าเธอไปเถอะ ฉันไม่ไปหรอก เดี๋ยวเธอจะไม่สนุก เพื่อนก็มีแต่ผู้ชายไม่ใช่เหรอ ผัวก็ว่าไม่ไปก็ไม่เป็นไรเธอก็ อยู่บ้านกันแล้วกันผัวก็ไปแล้วขับรถบลูนไปละ เพิ่นได้เราแล้วมันก็ไปแล้วเพิ่นสิไป birthday มูแล้ว แต่หารู้ไหมว่า ผัวไม่ได้ไปจริง อย่างที่บอกกับเมียพี่น้องว้ายเป็นจังไดพี่น้อง <laughs> ก็ขับรถไปหน้าปากซอยครับ ไปนั่งกินเหล้าอยู่คนเดียวครับ ไม่ได้ไปหาเพื่อนรักครับ ไม่ได้ไป birthday ครับส่วนเพื่อนเขาจะมี birthday หรือไม่มี birthday อันนี้ผมบ่ได้ไปสอต่อ <laughs> บ่ได้รู้ว่าเขามี birthday อีหลีบ่ละครับแต่ว่ารู้แน่ๆคือ จะจับผิดเมีย ก็เลยไปนั่งกินเหล้าอยู่ปากซอย ก็กะว่า เข้าไปเนี้ย คงจะ ได้เห็นเมียตัวเองกับพ่อตัวเองมีอะไรกันแน่ๆเพราะมั่นใจในระดับหนึ่งแล้วว่า พ่อตัวเองกับเมียตัวเองมีอะไรกันแล้วนะครับ แต่ยังจับไม่ได้ คาหนังคาเขากับพี่น้อง ต้องจับให้มั่นคั้นให้ตายอะไรประมาณนี้ ทีนี้เอารถจอดไว้ปากซอยครับ หลังจากกินเหล้า เพิ่นก็ย่างยก ยก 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 เพิ่นก็เข้าบ้านโดยปกติประตูรั้วอะไรมันก็มีกุญแจอยู่แล้วไม่ได้ยากครับ หรือจะเข้าห้องไหนมันเข้าได้อยู่แล้วบ้านตัวเองครับ แต่แกก็ ไม่เข้าไปในบ้านครับ เอาหูไปแนบกับห้องนอนพ่อครับ ได้ยินเสียง ละลิกละลีครับพี่น้อง เสียงคนกระซิบรักกันพี่น้อง แล้วหลังจากเสียงกระซิบก็ได้ยินเสียง แรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆ และก็ได้ยินเสียงเตียงมันโยกมันเยก พอกูเฮ็ดหยังน้าบาดนี้พอกูเฮ็ดหยังน้าบาดนี้ นอนอยู่ผู้เดียวเราคือสิเฮ็ดแห้งแท้ แล้วเสียงที่หนักขึ้นเรื่อยๆคือเป็นเสียงเมียครับเป็นเสียงครวญครางของเมีย ดังขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ เสียงเตียงดังแรงเท่าไหร่ เสียงเมียก็ดังขึ้นเรื่อยๆเสียงนี้จำได้ครับ เสียงอีนางนี่คือเสียงเมียเจ้าของครับ <laughs> แต่ก็ต้องอดทน อดกลั้น อดใจ ฟังไปเรื่อยครับ เพื่อให้มันรู้ว่าพ่อของเรา ทำเมียเราจริงๆหรือไม่ ให้แม่นผู้นี่บุกเข้าไปปืนยิงแล้วตายแล้วป่ะนี้ <laughs> ตายทั้งพ่อตายทั้งเมียแล้วแต่อันนี้เขาก็อดนะครับ มีปืนนะครับ <laughs> ผู้กองมีปืนนะครับ แต่ก็ฟังไปเรื่อยครับ ทีนี้การฟังเสียงอย่างเดียวเนี้ย มันอาจจะไม่ใช่เมียตัวเองก็ไม่ได้หูอาจจะเพี้ยนครับ บังเอิญ ก็ซอกแซก ส่องเบิ่งจนได้ พ่อตัวเองไม่ปิดไฟครับพี่น้อง เห็นหูพอดีห้อยตำปูไหมพี่น้อง มีจนได้ครับ <laughs> เห็นตำตาครับโอ้ยเห็นเมียเจ้าของไหม ขี่ม้าครับ อีนางนี้มันชอบขี่ม้าอยู่แล้วมันก็ขี่ม้าของมันละครับมันมักไหล มันปีนปูลงว่าปูเถ่าแล้ว กลัวปูเหนื่อยมันเลยจัดการซะเลยครับ เหลียวเบิงเมียเจ้าของเราโอตาเรียกตาส้นแล้วตายตายเมียตาเรียกตาส้นโอ้ตายตายตาย ข้างเสียงลงครับบ่เป็นเสียงคนแล้ว จากเป็นเสียงแนวใดแล้วคนเนาะเวลามันมีแห้งเนาะความมีแห้งไม่เคยปราณีใคร และเขาก็กินกันใหม่ๆยังไม่นานครับที่ลอยกินกันระวังพ่อปูลูกสะใภ้นี่มันยังไม่หลายครั้ง ถือว่าเป็นข้าวใหม่ปลามันนะครับ พ่อปูกะ ปวดขยันลูกสะใภ้กับปวด ก็ดูไปจน จนเขาเสร็จสับเรียบร้อยพูดแล้ว แล้วเด้ จนเขาแล้วกันสิว่าสองโบกคนที <laughs> ก็คือใจเย็นแท้ ใจเย็นเหลือเกินนะครับพี่น้อง ไม่กระโดกกระดาก บ่เตะฝาเซพอ บ่ควักปืนออกมาครับ แต่พี่น้องทราบไหมครับ ว่าเขาควักสิ่งใดออกมา เดาทางถึงไป <laughs> ลูกชายคนนี้ ควักเอาสมยศของตัวเองออกมาครับ แล้วก็ยอกยอก แทนที่สิเครียดให้พ่อให้เมียบ่เครียดครับพี่น้อง <laughs> ยอกยอกเลยบาดนี้ บาดทีนี้ แล้วหลังจากนั้น ก็ทำทีเป็นเคาะประตู เมียก็เสร็จสับแล้วบ่ได้ล้างซะเมีย บ่ได้ล้างออกจากห้องปูมาแล้วบัดนี้ ผัวกูมาเห็นกูบ่เนาะผู้เมียอาจสิสงสัยเห็นกูบ่เนาะ ส่วนปูก็ด้วยล้างเรียบร้อยแล้วปูนอนล็อกก่อนห้องตัวเองเรียบร้อย เพราะตอนที่ไปทำกันนั้นไปทำอยู่ห้องปู่นะดีไม่ทำห้องลูกนะ <laughs> ทำอยู่ห้องปู่ ส่วนอีนางนี่มันก็ได้ยินเสียงปอกปอกเอ๊ะผัวกูลืมของหรือเปล่าวะ ไหนว่าจะไป birthday เพื่อน รีบกลับมาอะไรตอนนี้ เมียพอได้ล้างเลยพี่น้องยังไม่ได้เข้าห้องน้ำ ก็กะว่าจะมาล้างห้องตัวเอง ส่วนพ่อปู่ก็ล้างกัน มันก็นอนใส่ก่อนเรียบร้อย อีนางนี่มันก็ใจดีสู้เสือนะครับ หน้าตาปกติทุกอย่างอยู่ในชุดนอนนะครับ สีชมพู <laughs> ยกทรงก็ไม่ใส่อยู่แล้วกางเกงในก็ไม่มีอยู่แล้ว ก็เลยถามผัวว่า เจ้าคือกลับมาไว้แท้ โอ้ยพอดี กินเหล้าไปหน่อยนึงแล้วปวดหัวไหมมันวิ่นไหม สงสัยจะพักผ่อนน้อยช่วงเนี้ย ก็เลยกินไม่เยอะหรอก ก็เลยรีบกลับมาส่วนเมียก็บอกถามว่ารถจอดที่ไหนเดี๋ยวมันไม่ได้ถามกันช่วงนั้น พอเมียก็บอกว่ารถสิจอดตรงไหนเพราะว่าตอนที่ผัวกลับก็ไม่รู้อยู่แล้วเพราะว่าเล่นกายกรรมเปียงยางกับพ่อปู่อยู่ <laughs> พอหลังจากปิดประตูกึกใช่ไหม ประตูหน้าบ้านไงเข้ามาห้องรับแขก พอมาถึงห้องรับแขกปั๊บ ก็ดึงเมียเข้าห้องนอน กึ๊บ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ทุกซอกทุกมุมครับ ผู้กองคนนี้จัดการเมีย โดยที่เมียยังไม่ทันได้ไปล้างสมศรีเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยทุกซอกทุกมุม แล้วรู้สึกว่าผู้กองวันนี้ไม่รู้เอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนครับพี่น้อง จากที่ไม่เคยทำแบบนี้ทำทุกสิ่งทุกอย่าง จนเมียก็เกิดความงงความสงสัยว่าลีลาแบบนี้ท่าแบบนี้ไม่เคยทำมาก่อน อะไรที่มันไม่เคยดื่มด่ำขนาดนี้ แต่วันนี้แปลก ไม่รู้ผัวไปคึกไปคักมาจากไหน เมียก็เลยปล่อยเลยตามเลยนะครับเอาแต่ผัวสิเฮ็ดครับพี่น้อง หลังจากจบตรงนั้นมาผัวก็เลย พูดกับเมียว่า กลับไปกรมกองครั้งนี้ จะเอาเมียไปอยู่ด้วย เพราะทางค่ายทหารเขามีบ้านพักราชการว่างหนึ่งหลัง เป็นบ้าน ชั้นเดียว แต่ว่าอยู่ใน เขาเรียกอะไรอยู่ในค่าย แห่งหนึ่ง ทีแรกเมียก็อึ้งไปหน่อยหนึ่ง อึ้งว่า สงสัยผัวที่จับกูได้ว่ากูมีอย่างกับปูสิ เอากูหนีจากปูวะสิภาค กันว่าสิจับแยกไหมอะไรประมาณเนี้ย แต่เมียเขาก็เป็นคนฉลาด ก็ไม่แสดงอาการให้ผัวเห็นนะครับว่า เป็นห่วงพ่อปู่หรือห่วงใคร ก็ได้แต่จ้า จะไปวันไหนไปค่าย ผัวบอกว่าก็หมดพักร้อนนี่แหละอีกสักอาทิตย์หนึ่ง ก็จะเอาเมียไปอยู่ค่ายด้วย แต่ก็แปลกนะ ผู้ชายคนนี้ ก็ยังดูแลพ่อตัวเองเหมือนเดิมครับเคยหาข้าวหาน้ำให้กินชงกาแฟ พูดจาอะไรกับพ่อตัวเองก็เหมือนเดิมทุกอย่างไม่ เหมือนคนไม่โกรธไม่เกลียดไม่เครียดไม่แค้นไม่ชิงชังไม่แบบ คล้ายๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับพ่อกับลูกก็ไม่มีอะไรที่จะต้องได้ทะเลาะเบาะแวงกันนะครับหลังจากนั้นผัวเมียคู่นี้ก็ไปยังค่ายแห่งหนึ่งทางภาคใต้ครับพี่น้องบ้านผู้กองเป็นกระโทษนัดลูกน้องทหารกอกทหารเกณฑ์ ให้มาล่อขนของมาล่อตัดหญ้า เพราะว่าเพิ่นเสี่ยวคุณนายไปอยู่ บ้านพักในค่าย ทหารเกณฑ์ก็มา 3-4 คนบุตรทหารเกณฑ์มันก็ถ่าอยู่บ้านแล้วมันก็ทำความเคารพนายเนาะเพราะว่าถือเป็นนายผู้กองก็เป็นนายเขาทำความเคารพ แล้วเขาก็สวัสดีคุณนาย คุณนายก็ สียิ้มยิ้มจังเลย หมอนี่ทำไมหล่อจังเลยคิดในใจนะ พอเขาถามว่า คุณนายครับของขนหลายบอกครับ คุณนายก็ตอบแบบยิ้ม เขินๆนิดหนึ่งแต่ก็ตอบว่า พอปลาหลอมปลาแหลมนี่แหละค่ะเบ้ยเข้าใจเขาถามว่าขนเพชรมีเยอะไหม พอปลาหลอมปลาแหลมพอปลาล่อมปลาแหลมนี่แหละค่ะ แต่ผู้ชายคนนั้นเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะทหารเกณฑ์ก็บอก อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนคะคุณนาย คุณนายก็เลยสวดเฮ้อ เขาไม่ได้ถามเรื่องสมศรีเขาไม่ถามเรื่องขนเพชรเขาถามว่าของที่อยู่ในรถนะมีเยอะไหม ตะบุงตะกร้าเสื้อผ้าอาภรณ์ของกินของฝากของใช้มีเยอะไหมก็เลยคิดสวดเฮ้ยกูตอบผิดแล้ว เด็กน้อยก็เลยไปค้นกัน3 คนแล้วก็ซอยกันค้นเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บ แต่ว่าสอนศิลป์คุณนายคนนี้มัน ไปกินกันกับทหารเกณฑ์คนนั้นแหละคนที่ถามว่า ของขนเยอะบ่นั่นเบื้องตาเดียวก็เริ่ม อ่านกินทหารเกณฑ์แล้วอีนางนี่ไม่ใช่ธรรมดาคุณนายคนนี้จะอ่านกินทหารเกณฑ์อีกแล้วนะครับ เนี่ย เป็นผู้หญิงเจ้าชู้ พี่น้องฟังจังซี่กะฮู้แล้วพ่อปูกับเมียนมาแล้ว สร้างแอกับเมียนมาแล้วครับเรามาเห็นทหารเกณฑ์คนนี้ แล้วในที่สุด ผัวนี้ ก็ติดราชการอยู่เรื่อยนะถึงจะไปอยู่ค่ายในภาคใต้ก็จริง แต่ขึ้นชื่อว่าทหารเจ้านายสั่งให้ไปรบที่ไหนก็ต้องไป เจ้านายสั่งให้ไปทำงานหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้ขอตัวมา ยกตัวอย่างอาจจะอยู่จังหวัดหนึ่งในภาคใต้ แต่การทำงานจริงๆอาจจะได้ไปทำงานอีกจังหวัดหนึ่งของภาคใต้อย่างเนี้ยเจ้านายสั่งก็ไป บางทีก็2 วัน 3 วันได้เข้ามาที่ค่ายที่คุณนายอยู่ คุณนายก็ต้องอาศัยทหารเกณฑ์นะครับมาช่วยตัดหญ้า มาช่วยทำกับข้าว มาช่วยปลูกต้นไม้ มาช่วยพาไปซื้อของ พาไปนู่นพาไปนี่ คนที่มา รับใช้คุณนายบ่อยๆก็คือ ผู้ชายคนที่ถามเรื่อง วันแรกนั่นแหละ คุณนายมีของขนหลายบ่นั่น คุณนาย ของ มีขนหลายบ่นั่น ไอ้นี่ก็บ่ได้คิดหยังหลายเด้มันเป็นคนซื่อเด้ เขาเป็นคนอยู่ทางภาคอีสานเขาก็พูดไปเขาไม่ได้คิดว่าจะไปฆ่าของคุณนายอะไรนะ แต่วันนั้นอยู่กัน2 ต่อ 2ครับ ระหว่างทหารเกณฑ์กับคุณนายแต่ผัวไปราชการจังหวัดอื่น หมอนี่ก็ไปตัดหญ้าคือเขาล่ะครับไปตัดหญ้า พอไปตัดหญ้าตัดหยังปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ มันหิวน้ำมันก็เข้านอกออกในได้ทหารเกณฑ์นะเพราะมันก็เป็นคนถูบ้าน เป็นคนถูบ้านเป็นคนเอาน้ำเข้าตู้เย็นกรอกน้ำมันทำทุกอย่างไปซื้อกับข้าวคุณนายคุณนายสั่งอะไรได้หมดเลย แล้ววันนั้นเป็นตอนกลางวันคุณนายนี่เอาอีกแล้วคุณนายนี่แม่ มาอาบน้ำตอนกลางวันครับพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ใส่กระโจมอก ใส่ผ้าถุงใส่ผ้าซิ่น เพิ่งวาบเพิ่งวาบ ไปอาบน้ำในห้องน้ำ หมอนั่นมันก็กรอกน้ำอยู่บริเวณแถวนั้นแหละมันก็กรอกน้ำมันก็ถูบ้านถูเฮียนทำความสะอาดห้องคอกห้องครัวมันมีหน้าที่ทำมันก็ทำของมันไปฐานเกณฑ์ แต่ว่าคุณนายเข้าห้องน้ำไปแล้ว เสียงน้ำก็ดังโพโพแล้วอาบน้ำไหม แต่ได้ยินเสียงร้องจากคุณนายว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยว่าสัน คุณนายว่านั่น ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยว่าสัน หมอนี่ว่าเมื่อคุณนายเป็นอย่างน้อบาดทีนี้ มันก็เลยเข้าไปหาคุณนายในห้องน้ำคุณนายก็เปิดประตูเข้าไป ฉันกลัวตุ๊กแกฉันกลัวตุ๊กแก สินก็บ่ได้ใส่เนาะ เพราะอาบน้ำมันถอดหมดอยู่แล้วไง <laughs> ขอโทษครับคุณนายขอโทษครับขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับคุณนายอย่าว่าผมนะครับมันสั่นหมดเลยบักอันนี้ <laughs> ขอโทษครับคุณนายผมคิดว่าคุณนายเจองูเจอเงี้ยวเจออะไรขี้เข็บ ฉันกลัวตุ๊กแกท่าน พี่น้อง สรุปแล้วตุ๊กแกมันมีบ่ดิบ่มี <laughs> บ่มีครับพี่น้อง แต่เจตนาจะให้ฐานเกณฑ์คนนี้มันเห็นสวดทรงองค์เอว เห็นทุกสัตว์ทุกส่วน36 24 36ครับพี่น้องหมอนี่สั้นออกมาแต่ว่าภาพมันติดตามันเห็นไง ป๊อดคุณนายนี่สวยปานนางเอกช่อง3ช่อง7สวยผิวขาว ดูเนียนดูอุ้ยเกลี้ยงเกลาสิวเม็ดหนึ่งกับบ่มีพี่น้องแอวกะกิ้วกิ้วสะโพกกะไผไผ ขนาดมันบอกว่าไม่คิดอะไรแล้วนะ มันก็ไปนอนละเมอเพ้อพกนะครับ หลังจากนั้นมา มันก็ไปรับใช้ประจำนี่แหละครับ ส่วนใหญ่มันจะไปรับใช้ตอนกลางวันในหมอนี่ไปตัดหญ้าเหมือนเดิมไปทำนู่นทำนี่เหมือนเดิมครับหมอนี่มันก็กอกน้ำของมันคือเก่าละกอกน้ำถูบ้านถูเฮียนถูไปถูมาบ้านหลังน้อยๆก็ถูอยู่เพราะมัน <laughs> มันถูยังกระดอกกระเดียแต่ละคือไอ้คุณนายก็มานอนอยู่โซฟา เอาอีกแล้วสูตรเก่าคุณนาย สูตรเก่าครับ ใส่ชุดว่าวิว ยกทรงไม่ใส่ กางเกงในไม่มี มานอนอยู่โซฟาครับ นอนความนอนหงายกองก้นอยู่แถวนั้นละ เห็นขาขาวพลอนโอ้ยบักนี่ ภาพมันติดตาอยู่แล้วบักฐานเขียนมันก็อยากเบืองเนาะมันผู้ชายทั้งแท่งเนาะ เอ๊ะคุณนายนอนคือบ่ตีนสินเนาะเพอเวอร์พาว่า เห็นเตาเลยบัดนี้แล้วคุณนายก็เจตนาให้เขาเห็นของตัวเองอีกแล้วครับคล้ายๆตอนล่อสร้างแอร์นะพี่น้อง <laughs> สูตรเดิมครับลักษณะเหมือนเดิมครับแต่ทหารเกณฑ์คนนี้เห็นยังไงมันก็ไม่ไปครับ เพราะเขามีระเบียบเขามีวินัยพรมคำน้อย ยังไงเขาก็ไม่หลูบใส่อยู่แล้วเขากลัวเจ้านายเขาจะเอาไปขังนะครับ คือรับใช้จริงๆได้แต่ดูครับดูก็ดูแบบนี้สิละดูพอเตรียมตาแบบดูไอยังไปก็แล้วไปเบิ้งแต่ไม่มีเข้าไปละลาบละล้วง คุณนายยังไม่จบเท่านั้นครับ คุณนายก็เลยเอ๊ะหมอนี่แม่อ้อยก็แล้ว ดึงตีนซินขึ้นกาแล้วเอาชุดนอนขึ้นกาแล้วเห็นจนมันก็บอกเขามาจับมาจูบมาลูบมาค้ำเอ๊ะหมอนี่มันเป็นกระเทยบ่วะพูดแล้ว เอ๊ะหล่อๆแบบนี้เป็นกระเทยหรือเปล่านี่ ปกติถ้าเป็นคนอื่นนี่ว้ายหันปั่นนี่มันลูบเข้ามาแล้วครับบ่ลูบเข้ามาเลย ในที่สุดแผนสองครับ แผนสองนี่หนักกว่าเดิมอีกพี่น้องแผนสองนี่นอนอยู่บนโซฟาเฮ็ดเจ้าของ เฮ็ดยังไงดิ ช่วยเหลือตัวเอง อยู่บนโซฟาตอนกลางวัน แล้วทำเสียงซิดซาดซิดซาดเหมือนคนกิน ตำส้มเผ็ดเผ็ด พี่น้องเข้าใจปะ หมอนี่มันก็ตัดหญ้าอยู่ข้างนอกพี่แล้วมันก็ตัดหญ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็แต่งกิ่งต้นไม้ บ้านสั้นเดียวเนาะก็แต่งกิ่งต้นไม้ ของมันไปจังซี่แหละ ของมันไป แต่ได้ยินเสียงครับคราวนี้ได้ยินเสียงว่าอุ้ยตายแล้วคุณนายเป็นอย่างนอบาดเนี่ยเสียงซิดซิดซัดซัดจุอาคือกินตำสมบักฮุงย่ำเทียงแท้เนาะบ่ไหวครับหมอนี่บ่ไหวแล้วหันป่านดีอุ้ยบ่ไหวแล้วก็เลยเข้าไปในบ้านกับคุณนายกำลัง ช่วยเหลือตัวเองอยู่ครับ ถ้าเห็นปานนั้นละพี่น้องว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องสรุปไม่ใช่พระอิฐไม่ใช่พระปูนครับทหารเกณฑ์ครับเรียบร้อยครับพี่น้องครับบ่ไหวเลยเรียบร้อยครับพี่น้องผมจะสรุปว่าผู้หญิงคนนี้ไปจบลงตรงที่ทหารเกณฑ์3คนครับรุมทึ่งคนนายคนนี้คนเดียววันนั้นเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณนายคุณนายเมาหลายคุณนายกินเหล้า บ่รู้สึกโตเลยครับจักสิฮู้บ่ฮู้บ่รู้มองหันแต่ว่าผัวก็บ่อยู่อีกครับผัวก็ไปต่างจังหวัดแต่มีทหารเกณฑ์ไปสังสรรค์ด้วย3คนสรุปแล้วเป็น1รุม3ครับพี่น้อง3รุม1 <laughs> อยู่ในบ้านพักข้าราชการแห่งนั้น คุณนายกินทหารเกณฑ์พร้อมกัน3คนครับผมเลยใช้คำว่า1รุม3ก็แล้วกัน <laughs> ไม่ใช่3รุม1นะ1รุม3ครับพี่น้องเอาเป็นว่าเรื่องนี้จบไว้ประมาณนี้